วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่จังหวัดพิจิตร นายสุวิทย์ วัชโรทยางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นตัวแทนของนายกรัฐมนตรี ทำการมอบบ้านให้กับนางสุวรรณสมสมัย ราษฎรชาวตำบลขมัง อำเภอเมืองพิจิตร ซึ่งเป็นผู้ประสบอุทกภัย จากสถานการณ์น้ำในแม่น้ำน่านที่ไหลอย่างเชี่ยว ทำให้ดินริมตลิ่งแม่น้ำน่านทรุดตัว ส่งผลให้บ้านหลังดังกล่าวพังตามดินลงไปในแม่น้ำน่านในช่วงฤดูน้ำหลากที่ผ่านมา โดยนายกรัฐมนตรีได้จัดสรรเงินจากกองทุนผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรีจำนวน สองแสนสี่หมื่น บาท จัดซื้ออุปกรณ์วัสดุก่อสร้าง เพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเป็นลักษณะบ้านชั้นเดียว สองห้องนอน สองห้องน้ำ ซึ่งเจ้าของบ้านที่เป็นผู้ประสบภัยได้เช่าที่ดินสงฆ์ของวัดขมัง สำหรับปลูกสร้างบ้านหลังใหม่ปีละ ห้าร้อย บาท สำหรับบ้านหลังดังกล่าว เป็นผลงานทักษะความรู้และความสามารถของนักศึกษาแผนกวิชาการก่อสร้าง วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร และยังเป็นบ้านหลังแรกของจังหวัดพิจิตรที่มีนักศึกษานำความรู้จากห้องเรียนไปลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้ระยะเวลาการก่อสร้างประมาณ สอง เดือนจึงแล้วเสร็จ พร้อมส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยพิบัติได้เข้าอยู่อาศัยทดแทนบ้านหลังเดิม ที่พังเสียหายจากอุทกภัย โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร พร้อมด้วยส่วนราชการ ยังได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัวนางสุวรรณสมสมัย ได้นำไปใช้ประโยชน์ภายในครัวเรือน และเป็นการทดแทนสิ่งของเครื่องใช้ภายในครัวเรือนของบ้านหลังเดิมที่เสียหายจากอุทกภัยอีกด้วย ขวัญมงคลเทพนาคินถ่ายภาพ คณกิจมัชฌิมา รายงาน